คืบหน้าครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าในกรณีที่พื้นที่ เขตนิคมสหกรณ์สังขบุรีและทองผาภูมิในเขตจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยถูกอุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศทับพื้นที่นี่เองเนี่ยก็มากว่า 30 ปีแล้วแหละเขาก็เรียกร้องมาโดยตลอดซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยกลุ่มพี่น้องชาวประชาชนชาวสังขบุรีทองผาภูมิเนี่ยเดินทางไปที่นิคมสหกรณ์เพื่อเรียกร้องให้นิคมสหกรณ์เนี่ยออกมาดำเนินการแก้ไขปัญหา วันนี้เองเขาก็เลยไปติดตามความคืบหน้าครับ นี่ก็คือเป็นกลุ่มพี่น้องชาวตำบลปังเขนะฮะอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็เดินทางไปที่นิคมสหกรณ์นะฮะเทเวศนั่นเองครับเพื่อไปทวงถามนะฮะติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ไปยื่นหนังสือหลายครั้งหลายคราวแล้วนะฮะก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยนะฮะได้ยินข่าวว่านิคมสหกรณ์จะยุบด้วย สัปดาห์ก่อนเนี่ยผมเคยโทรถามไปถึงอธิการบดีนะฮะอธิการบดีก็ยังไม่ยุบยุบไม่ได้ถ้ายุบได้ไงเพราะว่าถ้ายุบแล้วเนี่ยเพราะว่ายังไม่ปฏิบัติหน้าที่ยังไม่เสร็จเลยยังยุบไม่ได้แต่ที่จริงแล้วทำไมผมก็งงเหมือนกันนะฮะว่าทำไมที่นี่ยังไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้เสร็จสักทีนิคมสหกรณ์ทั้งหมดมีทั้งหมด36นิคมสหกรณ์ทั่วประเทศครับ ทุกนิคมสหกรณ์เขาแก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับเหลือแต่นิคมสหกรณ์สังขบุรีและทองผาภูมินั่นนะฮะที่เป็นปัญหายาวนานแบบนี้พี่น้องประชาชนเขาก็เดือดร้อนครับ ทำไมถึงเป็นปัญหาเพราะว่าอุทยานเองเนี่ยไปประกาศกฤษฎีกาทับนิคมสหกรณ์ครับซึ่งนิคมสหกรณ์เนี่ยก็มีกฤษฎีกาเหมือนกันกฤษฎีกามีศักดิ์เท่าเทียมกันครับ นิคมสหกรณ์สังขบุรียังไม่มียกเลิกกฤษฎีกาแต่อุทยานแห่งชาติมาประกาศกฤษฎีกาทับก็เลยเป็นปัญหาข้อกฎหมายหน่วยงานก็อ้างว่ารอวันแมปรอวันแมปแต่ประชาชนเนี่ยรอไม่ได้ครับเพราะว่าระหว่างที่รอวันแมปเองเนี่ยประชาชนก็ถูกบังคับใช้กฎหมายโดยเจ้าที่อุทยานแห่งชาตินั่นเองว่าประชาชนเนี่ยเองบุกรุกพื้นที่อุทยานจะขยับไปไหนไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ครับผิด ข้อกฎหมายของเจ้าที่อุทยานหมดเลยก็มีการบังคับหรือว่า มีการพยายามที่ให้ประชาชนเองเนี่ยเข้าร่วม 30 มิย41 หรือมติครม.นะ30 มิย41 และก็กฎหมายอุทยานมาตรา 64 เพื่อเข้าเซ็นยอมรับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่อุทยานอุทยานจะให้ทำประโยชน์ได้แหละแต่แค่ไม่รู้นะแต่ไม่สามารถซื้อขายที่ดินได้ทำประโยชน์ได้แค่อย่างเดียวซึ่งประชาชนก็มองว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในพื้นที่นิคมสหกรณ์นะเรามีกฤษฎีกาครอบคลุมอยู่แล้วกฤษฎีกาเองก็ยังไม่ยกเลิกเพิกถอนเนี่ยเขาก็เลยเรียกร้องมาโดยตลอดซึ่งก่อนหน้านี้เองผมก็พาพี่น้องประชาชนนะไปยื่นถวายฎีกาถึงในหลวงนะฮะ ไปยื่นถวายถึงมูลที่ภูวดินนะฮะแล้วก็เดินทางไปที่ศาลปกครองด้วยนะเพื่อฟ้องกับในส่วนของเจ้าที่นิคมสหกรณ์รวมไปถึงเจ้าที่อุทยานก็คือพูดง่ายถ้าฟ้องในส่วนของนิคมอุทยานเองก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ยังมีข้อพิพาทอยู่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นของใครคุณมาประกาศทับเขาทีหลังเงี้ยคุณก็มาอ้างกฎหมายว่าคุณชอบด้วยกฎหมาย ชาวบ้านเขาบุกรุกขยับอะไรก็ไม่ได้ซึ่งมันก็มองว่าไม่ถูกต้องเพราะว่าทุกหน่วยงานที่บอกว่าเรื่องปัญหาเรื่องนี้เขาบอกให้รอวันแมปแต่ระหว่างเดียวกันครับในส่วนของ สหกรณ์นิคม สังขบุรีและทองผาภูมิเองเนี่ยกลับเพิกเฉยครับเพราะว่าตัวเองมีกฤษฎีกาอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีประกาศตั้งแต่ปี 18 เองกลับไม่ดำเนินการนะครับออกรางวัดออกโฉนดที่ดินอะไรให้ชาวบ้านประชาชนก็อ้างว่าเอ้ยมันเป็นพื้นที่ข้อพิพาทรอวันแมป ประชาชนรอวันแมปมานานแล้วท่านผู้ชมครับรอมานานยาวนานเลยมา31 ปีครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหามายาวนานครับวันนี้เองเนี่ย ได้ยินข่าวมาว่านะฮะ พอชาวบ้านไปถึงที่นิคมสหกรณ์แล้วก็ไปพูดคุยกับนิคมสหกรณ์ เจ้าที่บอกว่าดีแล้วแหละที่ชาวบ้านไปฟ้องนิคมสหกรณ์ ว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่บอกมาทำงานนิคมสหกรณ์จะได้เป็นข้ออ้างเดี๋ยวจะได้ออกมาทำงานทำไมต้องรอให้ประชาชนฟ้องอ่ะถ้าไม่ฟ้องก็ไม่ทำเหรอ มันก็ไม่ถูกต้องนะท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ ผู้ที่ไปเรียกร้องในครั้งนี้ว่ามีการประชุมอย่างไรบ้างครับคลิปที่2
การที่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน
เราไม่ขัดอยู่แล้ว
เป็นยังไงยังไงยังไงใช่ไหม
จะดำเนินการเพื่อรอวันแมปเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่ มัน ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดำเนินการบริหารจัดการไม่มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมฮะ แล้วในกรณีที่รอวันแมปแต่อุทยานก็บังคับใช้กฎหมายอยู่ นะแล้ว
ง่ายว่าผมกล่าวหาก็ได้ แต่ว่าถ้าท่านผอ.อยากแก้ข้อกล่าวหานะครับ ตอนนี้ยื้อของวันแมป ตอนนี้ท่านผอ.สามารถ action ตัวเอง เพราะว่าถ้าวันแมปประชาชนทุกคนต้องรอวันแมปว่าแนวเขตวันแมปควรจะอยู่ตรงไหน ใช่ไหมฮะ ผมอยากจะ
อธิบาย เขาอธิบายถึงแบบว่า
ถ้าวันแบบออกมาแล้วเขตนิคมสหกรณ์ทองผาภูมิและสังขะมันขาดหายไป ถ้าท่านผอ.ยัง ยินยอมตามนั้นผมถือว่า ละเลยละเว้นอย่างแบบ ไม่รักษาอธิปไตยตัวเอง ใช่ไหมครับอันนี้ผม
นี่แหละฮะก็เป็นการเดินทางไปที่นิคมสหกรณ์นะฮะไปเพื่อทวงสัญญานะฮะอย่างที่เห็นนี่ฮะวันนั้นเองลุงสุรินทร์ไปผูกคอหน้านิคมสหกรณ์นะฮะเพื่อเรียกร้องในเรื่องนี้แกเรียกร้องมานานนะทั้งตัดนิ้วเขียนคำร้องนะฮะจุดไฟเผาตัวนะฮะซึ่งท่านรองอธิบดีนะฮะท่านประกอบเนี่ยก็มาพูดคุยกับลุงสุรินทร์ก็รับปากว่าจะดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะตั้งแต่ต้นเดือนปลายเดือนธันวาแล้วนะฮะนี่ก็เข้าเดือนเมษาแล้วอ่ะก็ยังไม่ดำเนินการให้เรียบร้อยเลยนะฮะก็วันนี้กลุ่มเขาก็มาทวงถามนะฮะก่อนหน้านี้เองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมโทรถามในส่วนของอธิบดีนะฮะในส่วนของกรมส่งเสริมนั่นเองก็คือนาย วิสิตนะฮะศรีสุวรรณเองท่านก็บอกว่า เนื่องจากว่าได้ยินข่าวว่าจะมีการยุบนิคมสหกรณ์แต่ท่านก็ยืนยันว่ายังไม่มียุบหรอกจะยุบได้ไงยังไม่ได้ออกรางวัดให้ประชาชนให้เรียบร้อยยังไม่จัดสรรที่ดินให้เรียบร้อยเลยแล้วทำไมท่านไม่ทำล่ะครับผมทำให้เรียบร้อยซะสิ ชาวบ้านจะได้หายความเดือดร้อนนะฮะ ก็จะรอให้ชาวบ้านเขาฟ้องเหรอ เขาบอกว่าตอนนี้ได้ยินข่าวมาว่าต้องรอให้ศาลตัดสินว่าจะเป็นอย่างไรดีแล้วเขาบอกว่าดีแล้วที่ไปฟ้อง นิคมสหกรณ์ศาลจะได้ตัดสิน แล้วก็ประชาชนไม่ต้องมาอีกแล้วรอศาลตัดสินเลยเอ้าก็พูดแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไงแล้วก็คงจะรอติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้เองจะสรุปมาเป็นอย่างไรแต่อย่างน้อยๆเองตอนนี้ก็มีฟ้องที่ศาลปกครองแล้วให้เจ้าที่ในส่วนของนิคมสหกรณ์ออกมาดำเนินการ ทำตามหน้าที่ถ้าเกิดไว้ท่านไม่ทำก็คงจะน่าจะโดนมีความผิดตามกฎหมายนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูความคืบหน้านะฮะทีนี้อีกเรื่องนึงครับเรื่องที่ดินเหมือนกันแต่เรื่องนี้ทำไมมันง่ายจังฮะ แค่บิ๊กป้อมบินไปดูก็ได้โฉนดกันแล้วได้เอกสารสิทธิ์กันแล้วนะฮะที่อุตรดิตถ์ บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะลงพื้นที่เยี่ยมโครงการนะฮะสร้างสะพานเชื่อมโยงเศรษฐกิจนะฮะภูมิภาคเวียงผา ปากนายนะครับแล้วก็มอบสมุดประจำตัวผู้คัดเลือกได้ทำกินในชุมชนเขตป่าสงวนนะฮะป่าจริมนะฮะณองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแฝก ตำบลท่าแฝกนะฮะอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองครับนี่ฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เดินทางไปครับก็คืออย่างที่บอกครับไปมอบสมุดนะฮะในส่วนของแสดงเอกสารสิทธิ์ต่างๆให้ประชาชนในพื้นที่เองสามารถทำประโยชน์ทำกินได้นะฮะในเขตพื้นที่นั่นเองก็ทำไมมันแตกต่างกันจังเลยฮะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมเนี่ยไม่เสร็จสักทีแต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบินไปเนี่ยดำเนินการเสร็จเลยนะฮะคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วถ้าพลเอกประยุทธ์นะฮะจันทร์โอชาเองอยากได้คะแนนเสียงหรืออยากได้ความนิยมของประชาชนนะ ท่านลองลงไปได้ไหมฮะ อุทยานแห่งชาตินะฮะเขาแหลมเขตพื้นที่นิคมสหกรณ์สังขบุรีทองผาภูมิเนี่ยลงไปดูไปแก้ปัญหาดูท่านอาจจะได้คะแนนเสียงก็ได้นะฮะถ้าลงไปเนี่ยข้าราชการต่างๆก็น่าจะแก้ไขปัญหาเพราะว่าเรื่องนี้เองตามจริงๆแล้วมันแก้ไม่ยาก แต่มันยากที่ไม่มีผู้ใหญ่ลงไปครับ พอกรรมาธิการจะลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ไปไม่ถึงนะฮะไปถึงแค่จังหวัดไม่มีใครเดินทางไปถึง ในส่วนของสังขบุรีและทองผาภูมิเลยแม้แต่ครั้งเดียวเองครับอ่ะนี่ก็อ่ะเดี๋ยวมากลับมาที่อุตรดิตถ์นิดนึงฮะอย่างที่บอกฮะพลเอกประวิตรนะฮะเยี่ยมชมโครงการ สร้างสะพานเชื่อมเศรษฐกิจนะฮะเวียงผานะครับก็ โดยกองอำนวยการแขวงทางอุตรดิตถ์เขตที่2นะครับกรมทางหลวง ร่วมกันแถลงความคืบหน้าในการดำเนินการโครงการต่างๆนะครับเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเวียงผาแล้วก็ปากนายนะฮะเชื่อมโยงเส้นทางจังหวัดน่านอุตรดิตถ์ไปยังจังหวัดเลยระยะทางประมาณ100กิโลเมตรครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนศึกษาเส้นทางและจุดสะพาน ข้ามน้ำระยะทางประมาณ 3,400 เมตรเองครับ ก็จากนั้นเองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเองก็เดินทางไปมอบนะครับเอกสาร ให้ทำกินในเขตพื้นที่ป่าโครงการคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.ให้แก่ผู้ได้รับ การคัดเลือก ทำกินตามนโยบายของรัฐนั่นเองนะครับโดยนายพลดำรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และคณะอนุกรรมาธิการนโยบายที่ดินจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะกล่าวต้อนรับและงานความคืบหน้าในการดำเนินการนั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าพื้นที่ป่าจริมนี้เองเนี่ยในท้องที่ตำบลท่าแฝกอำเภอ น้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 12,815 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา พื้นที่ดังกล่าวเองเนี่ยคณะอนุกรรมการจัดที่ดินเนี่ยดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์และคุณสมบัติของประชาชนบุคคลที่มีรายชื่อและข้อมูลรูปแปลงที่ได้รับการอนุมัติจากคณะอนุกรรมการจัดที่ดินแล้วประมาณ 691 ราย เนื้อที่ประมาณ 6,928 ไร่ แล้วก็อยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์และคุณสมบัติผู้ที่มีรายชื่อและข้อมูลรูปรายแปลงอีกประมาณ 5,887 ไร่นะครับเพื่อจัดสรรให้กับประชาชนและเร่งดำเนินการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการพัฒนาให้ประชาชนได้รับจัดสรรที่ดินเพื่อให้ได้คุณภาพ ที่ดีนะฮะรวมไปถึงในส่วนของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานนะฮะทุกส่วนงานต่างๆเลยนะฮะภูมิภาคองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย พิจารณาดำเนินการพัฒนา ระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเร่งดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเข้าถึงแหล่งทุนของประชาชน ให้กรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งดำเนินการโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคซึ่งเป็นปัญหาหลักของประชาชนแล้วก็กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่ร่วมขับเคลื่อนนโยบายนี้ด้วย ก็ยังไงแล้วก็อยากให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณลงพื้นที่สังขบุรีและกาญจนบุรีด้วยนะครับเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับพักสักครู่ครับกลับมาพบกันนะฮะในการจับกุมนะฮะคดีที่จังหวัดยโสธรครับ